จ้า มีใครอยู่ไหมครับ ไอ้เคียใครยืนไอ้งอกเลย
วัด
กูหันไปเห็นมึง เป็นไอ้งอกกับเพื่อน
<chuckles>
เออเคียไอ้หัวโคตรขาวเลย
อืม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้ก็บอกเอ้ย ลิ้นกูเป็นไรเพื่อนลิ้นกูเป็นอะไร
กูเพิ่งกินเลือดไปอีสัตว์
โอ้ยโทษไอ้เหี้ยไม่เผื่อพ่อแล้วจ้ะ ลิ้นกูสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้ก็อยู่กับผมนะนายถุงนะตอนนี้เราก็กลับมากับเกมเดิมอะเกมอะไร
Sons of Forest ครับผม
พูดนานไปละโอเค
ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าแล้วไอ้เศษนี่อี
โอ้ยไอ้เชี่ย หลังจากห่างหายกันไปนานนะไม่ได้เล่นมาหลายวัน เรียกว่าหลายเดือนแล้วไหมเพื่อน
หลายวัน หลายวันพี่ชายกี่เดือนแล้วก่อนบอกหลายวัน
เราจะไม่ได้เล่นมาหลายวันนะไอ้หลายเดือนสัตว์ ก็จากการกลับมาดูรู้สึกจะ performance ดีขึ้นนะใช่ไหม คุยกับกูก่อนก็ได้เพื่อน
Performance ดีขึ้นกว่าเกมหลายๆเกมเลยครับตอนนี้
แล้ววันนี้ที่เรากลับมาไม่ใช่แล้วเราจะมาฝึกการเป็น creator กันในนี้นะ ใช่ไหม มองกูหาพ่อ โอเคไป สิ่งแรกของการเอาชีวิตการเอาลิ้นกูเป็นอะไร สิ่งแรกของการเอา สัตว์กูจะตัดลิ้นตัวเองแล้วไปเอาลิ้นใหม่ สิ่งแรกของการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับคืออะไรครับ
<coughs> หาที่อยู่อาศัยครับผม
ไอ้เหี้ยใช่ไหมตอบอะไรหน้ามึงโคตรแก่เลยเพื่อน โอ้ยไอ้เหี้ย
อย่าโยนใส่กูเหอะกูเห็นนะ
บ้านสร้างไงวะบ้าน
มัน <coughs> เขาต้องไปจ้างนะวิศวกรไม่ดิคนออกแบบมาก่อน
กวนตีนกูอะ หันมาหน้ากูได้ เสือกูตีกูอะ
เออมันก็เรื่องจริงไงเขาก็ต้องไปหาแบบคนนักออกแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาโครงขึ้นโครงบ้านแล้วก็ค่อยแบบทำบ้านเงี้ย
ครับตามนั้นไอ้สติ
<laughs> ช่วงนี้เรียนเยอะไปหน่อย ทำไมพี่ชายทำไม้
อะไร
ไม่ถูกใจเลยวะ
เย้
มันต้องไปนี่ดิเลนเดียวกันอย่างงี้ดิ
เอาอีกคลิปไม่เอ้ยวางไม่ได้แล้ว
อืม เอออย่างนั้นดิอันนี้ด้วยเดี๋ยวแก้อันนี้ให้ไปตัดไม้เลย
โอเค แม่งไงวางไม้ผิดนิดหน่อยแม่งก็ไม่ถูกใจสัตว์เอ้ย เรื่องมากนะเรานะ
กูต้อง perfect ว่ะ
สัตว์ โอเคครับ เฮ้ยเพื่อนมึงคิดว่าถ้าเราตัดไม้เยอะๆมันจะมีเทพเจ้าแห่งป่ามาไหม
เราไปเล่นเกมนั้นกันเถอะพูดไม่หยุดเลย หลายรอบละ
เฮีย
หลายรอบละมุกเนี่ยไปเล่นปะ
มุกคนแก่เพื่อนมึงเข้าใจเหรอเพราะกูแก่แล้วกูเล่นได้แต่มุกแบบนี้ มุกสมัยนี้กูเล่นไม่เป็นแล้ว ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงมุก ปลาอยู่ไหนปลา
ป้าอยู่ในน้ำ
ขอบคุณครับไอ้สัส กูมาถึงไปอยู่ตรงไหนเนี่ยหาอยู่ คือกูอยู่ในน้ำแล้วเพื่อน ฮะนี่ไง หนึ่ง มึงเคยเห็นคลิปไอ้ปลาที่มันอ้าปากแล้วมันตัวสั่นไหม แบบแล้วคนเอาไปใส่เสียงแบบอ้าวอะไรแบบนั้น
แผ่นต้น
ฮะ
อันนั้นมันแผ่นต้น
ไอ้มันเป็น
อ๋อนั่นนะ
ใช่แล้วมันเอาเพนตันใช่ไหม
เออแผ่นต้น อืม
คิดสภาพก่อนไอ้ก่อนที่กูจะฟันปลาแล้วแม่งมันเห็นกูกำลังจะฟันแล้วมันทำปากมันนั้นใส่กูอ่า แล้วก็ตาย สวัสดี
ดูแสงพระอาทิตย์ตกนั่นสิครับ
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
นึกว่ากำลังดูท็อปกันมาวอริก
กูนึกว่ากูดูซิมบ้าอ่ะ
ฮาสิเพนยา
สิเพ่งยา อาลาดินชีวะ
บาบาอินซีบาบา โช
โยเพนยาเย
เวนยาเย
เพนยาเย เย
อาสิเพนยาบาบากาคีสิบาโบ
ไอ้เหี้ย แม่งค่อยๆลงไปนะ
ฮาลาบา จิจิโปกกูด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 ู
สวัสดี วันนี้ฉันเดินเข้าป่า เสียงอะไรวะ ไม่มีใครเนาะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฮะใคร วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า What แม่งอยู่ๆฟ้าก็ผ่าโอ้ตกใจหมด เออเนี่ยหินหนึ่ง ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้นะ ทำไมผมรู้สึกกลัว Why เก็บหิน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  อุ้ยเหี้ย มาไงวะ เอ๊ะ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  ตัวผู้หญิง คงแค่มาดูเนาะ <laughs> ตกใจหมดส้นตีนเฮ้ย ฮะ what the fuck
โอ้ย กูเห็นภาพหลอนกูเห็นภาพหลอน
มึงต้องร้องเพลง
กลัวไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
มึงต้องร้องเพลงคาคูน่าบาทาท่าเพื่อน ไม่เห็นต้องกังวล ปล่อยมันไปน่ะดีแล้ว
ขนลุกเลยอ่ะโอ้โห
เนี่ย ปวดขี้
นี่เกมนี้ไม่เคยขนลุกมาก่อนนะเนี่ย
<laughs> เสร็จเลย ไปเดี๋ยวเราไปเอาหม้อ หม้อมันอยู่ตรงไหนแล้วนะ
ตรงปืนอ่ะ
ไม่ก็
ปืนกระบอกแรกของเรา
ไอโอเคงั้นก็ต้องเดินตรงลงไปเลย ไป
เราจะไปทางน้ำวิถีแห่งน้ำเอื้อ The Way of Water
เฉยเอามา อ้อพ่อมึงกูตายแล้วเพื่อน <laughs> The Way of Water มึงไง
<laughs> เอาตายเหรอ
กูช่วยกูก่อนแล้วเออดิ
<laughs> ตายเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
พี่หมายแล้วช่วยไม่ได้
เชี่ย The Way of Water มึง
พี่ชายอ่อนแอเกินไป พี่ชายอ่อนแอเกินไป
ไอ้สัส The Way of Water สุดท้ายนะ โอเคกูเอา
พี่ชายแห่งน้ำแต่ผมไม่เป็นไรเลยนะพี่แต่เนี่ยผมเป็น
แหวก
นี่ไง
กูข้ามขั้นไป
เผ่านารีน้ำเฮ้ยเชี่ยอะไรโอ้
ตกอะไรเพื่อน เชี่ย
นี่ผมเป็น ชาวนาวีแห่งน้ำไง
เสร็จเลย กูไม่เอาแล้วได้ชาแบบเมื่อกี้เขาเชี่ยเลย
<laughs> วิถีแห่งน้ำ
วิธีแห่งน้ำแม่งวิธีแห่งน้ำจริงไงเพื่อน
เชี่ยเชี่ยเห็นลำปะเห็นลำปะเห็นลำปะ
เฮ้ เอาบ่เอาบ่
อืมอืมอืม
เก็บโทรศัพท์ไงแล้ววะ M
เอ็มกด M ตาย ตาย เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บมัน ไปเขียงน้ำต่อ
แป๊บแป๊บเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวไปเอามอเตอร์ เส้นทางนี้แหละจะนำพาเราไปสู่ปืนแล้วก็
หม้อน้ำ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับตอนนี้พบกับผมเบเกรียม เราอยู่ในป่าอเมซอนเทคเหนือ
ที่แบเกรียมเพราะว่าดำนะครับ
ไอสัตว์เลสเดี๋ยวมึงวันนี้ดิอ้า ช่วยกูก่อนเพื่อน ช่วยกูก่อน เพื่อนมาช่วยกูก่อน เบเกรียมแม่งมองแล้วเพื่อน เฮ้ยเจล ผมก็หลอกกู เกิดอะไรขึ้น
อ่อนแอจริงๆเลย
เหี้ยเลือดกูเหลือติดหนึ่งอ่ะ
นี่ไงเจอไอ้นี่
อ๋อว่าเราไม่ช้า และนี่ก็คือวิธีการ เขาเรียกอะไรนะ ของอินเดียเขาเรียกอะไรนะอำลาศพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของ ในคนป่ากู
เนี่ยนาวี <laughs> ขอบเส้นจัด
แต่เนี่ยกูจำแทบไม่ได้เลยว่านายเรื่องร้องอะไรแบบนั้นแหละจนมึงทำอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอเค ไม่น่าแล้วว่ะ เก็บ
แค่นี้โอเคไปต่อ
เฮ้ยของดี
เท่า เชี่ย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 
อะไร
ไปเถอะไอ้เหี้ยกูจะตาย
พวกกูนี่เป็นคนป่าเต็มตัวเลย
เหี้ยเพิ่งเข้าป่าวันสองวันเป็นคนป่าซะแล้ว
เฮียเต็มตัวเลย อย่าลืมเก็บหินระหว่างทางด้วยเผื่อได้ใช้
เก็บอยู่ มีอะไร
ฮะ
อ๋อเห็น
โอ้เชี่ยตกใจ
เราจะไม่ทำลายนะครับเพราะเราจะเปิดแล้วก็วิ่งกลับ
เฮีย
เพื่อวิ่งเรียกแขก
เฮีย ไหนว่าหม้อ
อ้าว
วันนี้หม้อนี่
เดี๋ยวระวังวิทยุไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะถือกลับที่หลัง
เราไปเอาปืนก่อนไป เฮ้ยนั่นแหละอ๋อไอ้คนป่า เฮ้ยให้กูนั่น
ไม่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 กูรู้มึงคิดอะไรอะอย่า
เปล่าถ้ากูจับก็คือมันจะมีฉลามขึ้นไง cutscene นะ cutscene นะเพื่อนคราวก่อนมา
มันก็ต้องไปก่อนอยู่แล้วเปล่า
คราวก่อนมาแม่งมัน
ก็จะได้หนีก่อนไง
cutscene แม่งไม่ขึ้น ไม่ไงถ้ามึงไปก่อนเดี๋ยว cutscene มันไม่ขึ้น เขาก่อนไม่ก็นั่งรอไม่ดีเฮียฉลามไม่มา ก็เจ๊เลย
ดีแล้วไงก็ทำอย่างนั้นอะดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องมา
เจ๊
ถ้าตายกลางน้ำนี่
<laughs>
อุ้ย
อะไร กูเห็นฉลามว่ะ จริงๆก็เพื่อนจริงๆนะ ไอ้ที่มึงโดนกัดใช่ไหมเมื่อกี้
มีเหรอ
เมื่อกี้กูเห็นขี้มาเลยอะ
ไหนไม่เห็นมีแป๊บนึงยืนรอก่อนยืนรอก่อน
ไหนวะ คือเพลงขึ้นนะ
ฮะ กูไม่เห็นอะไรเลยนะ
เออกูก็เบรอะไรเลยวะ
อ้าวแล้วมึงกัดกูฟรีสิไอสัตว์มึงทะลุ cutscene ไอ้เหี้ยนี่มากัดกูเหรอ
เออ
เหี้ยไปนะ
เมื่อกี้หลังจากมากกัดแล้วมันก็ว่ายหายไปเลย
แป๊บนึงกินยาก่อน
ไปไหนแล้ว
อย่าลืมกินยานะก่อนไปให้มันเต็ม
โอเค ยา อันนี้เลยนะ ง่ำแป๊บ โอเคแล้วก็รอให้มันนะ
ไหนอะ ไอ้เชี่ยโกงนี่ว่ะเฮ้ย
<laughs> กัดมึงหนึ่งทีแล้วก็ไปวะ <laughs> โอ้นี่เพื่อนเห็นหัวไหม
รอให้เลือดเต็มก่อน เฮ้ย
ตายเอาไม่ตาย
ตายปืนนัดเดียวยิงมันตายก็แปลกแล้ว
เอาไม่ตายว่ะยิงอีกทีดิ
ฉันไม่เห็นนะมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันว่ายตรงหน้ามึงเลยเว้ย เออตาย
ไหนวะ
ตายแล้วไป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  กูรีบไปก่อนดีกว่า
มาได้มาละ
มาเดี๋ยวกูเธอหอกให้
3 2 1เปิด
ไอ้สัสเลย แก่ฮิปฮอปว่ะ
นี่เอาเพลงนี้เลย
เชี่ย ตึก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  ชี ว้าวอ่ะแล้วไปก็กลับภูเขากูอีก ล่อตีนจัดเลยเพื่อนบอกตรง โอ้และนี่ก็คือป่าอเมซอนนะครับ เป็นที่ที่สวยงามพบกับเพลงมันจะเอ้ยชินก
อะไรตกใจ
กูจะฆ่านกเมื่อกี้
โอ้ย
ว้าวที่กูคือเมื่อกี้คือกูจะฆ่านกเฉยๆกูไม่ได้กลัว กูไม่ได้กลัวนก
ไม่ได้บอกว่าการตกใจมันไม่จำเป็นต้องกลัวเว้ยมันแค่ตกใจก็ถือว่าตกใจแล้ว
เฮ้ยสัตว์เนี่ย เฮ้ยเจ็บคนป่า
ไหน
ไม่มี เอาเบ็ดหมดอ่ะเอาเบ็ดหมดเอา
เอ้า
กลายเป็นหินไอ้เหี้ยต้องสาบอ๋อไม่ใช่ <laughs> กูนึกว่าแม่งวิทยุกลายเป็นหิน <laughs> ฟิลก็ได้เกินไอ้เหี้ย
<laughs>
สัตว์เด้อ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เออโห
เอ้ ย ได้ตามสั่งอ่ะเอาเอ้ยทำไมมันกระค้าง
เดี๋ยวนะเริ่มไหนเนี่ย
มันเริ่ม เดี๋ยวมันก็รู้เองอะ
ถ้าฉันไปเกิดตรงกลางป่าทำไงเนี่ย
ไม่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
<laughs>
กูโดดฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อน ก่อนทำ
มันเริ่มใหม่หมดเลย
ไอ้เหี้ยกู โอ้ยเหี้ยก็จบแล้วกับคลิปนี้นะ
<laughs> เราจะไม่มีคลิปต่อไปแล้วด้วย พอกันที
โอ้กันที
เราต้องหาคนมาเยอะกว่านี้ครับ หาคนที่แบบเปิดเซิร์ฟได้แล้วมันเสถียรนะไม่เหมือนไอเชียเนี่ย
ไอ้สัตว์
<chuckles> แล้วเขาก็เปลี่ยนสีผิวนะครับเป็นไอหนุ่มหน้าตี๋เอเชียนะครับผม
ส่วนมึงก็เป็นไอ้หนุ่มลอย
แสดงว่า แสดงว่าสองตัวนั้นคือติดอยู่กลางป่านะครับน่าจะโดนกินมาแล้วด้วย
เหี้ย ก็จบไปแล้วกับ Sons of Forest ที ก็เจียเลยอุตส่าห์ไปถึงนู่นแล้วอ่ะ เซ็ง ก็ถ้ามีโอกาสได้เล่นต่อก็ เนาะ ค่อยไปเล่นเนาะไอ้หน้าหล่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่า อย่า